สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ ลานพ่อขุนเมงลายมหาราชที่เชียงรายนะครับมีคำถามเข้ามาถามอาจารย์เจี๊ยบครับอาจารย์เจี๊ยบต้องตอบแล้วตอนเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะ เขาเป็นบุคคลธรรมดา เป็นกิจการติดตั้งอลูมิเนียม รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายบางเดือนไม่ถึง 25,000 บางเดือนเกิน 25,000 ควรจดเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลแบบไหนจะประหยัดภาษีมากกว่ากันเอ้า อาจารย์เจี๊ยบต้องตอบ2คำถามแล้วคำถามแรกนี่คือต้องประเมินก่อนไหมว่าเขาเป็นเงินได้40วงเล็บอะไรก่อน
ใช่ค่ะ ก็คือกรณีนี้นะคะ เนื่องจากคำถามมาอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เราก็จะขอตอบใน2มุมเลยละกันนะคะ ในมุมแรกนะคะ กรณีที่เรารับติดตั้งอลูมิเนียม คือมีแค่ค่าแรงแล้วถูกว่าจ้างให้ไปติดตั้ง
คือคุณไม่ได้ขายอลูมิเนียมเขามีอลูมิเนียมมาแล้วเขามาจ้างคุณไปติดตั้งอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบนี้
แบบนี้เป็นเงินได้พึงประเมินประเภท 40 วงเล็บ 2 ค่ะ ซึ่งก็จะหักให้จ่ายเป็นการเหมาได้เพียงแบบเดียวก็คือ 50% ไม่เกิน 100,000 บาท
อันที่ 100,000 บาทค่าใช้จ่ายของคุณจะรายได้มากแค่ไหนก็ตามคุณหักค่าใช้จ่ายได้แค่เพียงแสนเดียว
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งล่ะ
ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการขายอลูมิเนียมพร้อมติดตั้งนะคะ เคสนี้จะเป็นเงินได้พึงประเมิน 40 วงเล็บ 8 ค่ะ
หักค่าใช้จ่ายยังไงได้บ้าง
หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมา ได้ 60% ไม่มีอั้นค่ะว่ากี่บาทไม่เหมือน 40 วงเล็บ 2 ค่ะ แล้วคุณสามารถเลือกอีกวิธีด้วยค่ะ ว่าสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงได้ด้วยค่ะ
หักค่าใช้จ่ายตามจริงก็ได้หรือจะเลือกเหมา 60% ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่อาจารย์เจี๊ยบตอบมาคือต้องการพูดถึงเรื่องของรายได้ของเขา
อือหือ
เพราะว่าเขาพอพูดถึงเรื่องของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะกรณีแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าบางเดือนก็
ใช่ค่ะ
25,000 บางเดือนก็ไม่ถึง 25,000 อาจารย์เจี๊ยบมองว่าควรเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลดี
ค่ะจากการประเมินตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างตอบยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณถามมาเนี่ยเป็นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนาะก็คือตัวกำไรนั่นเองที่บางเดือนถึง 25,000 บางเดือนไม่ถึง 25,000 แต่คิดว่าน่าจะมีรายได้ไม่ได้สูงมากนักนะคะเลยคิดว่าคุณน่าจะเป็น บุคคลธรรมดาแทนที่จะเป็นนิติบุคคลค่ะ
คือถ้าประเมินว่าคุณมีรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ย เดือนละ 25,000 ละกันแล้วลดหย่อนของคุณอาจจะมีแค่ตัวบุคคลตัวคุณคนเดียวแค่นั้น
อือหือ
เรามองว่าคูณยังไงก็ตามเนี่ยไม่ถึงหลักล้านแน่นอนรายได้ต่อปีนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายหรือหลังหักค่าลดหย่อนแล้วเนี่ยมันไม่ถึง1 ล้านบาทต่อปีเนี่ยแน่นอนฮะเราสนับสนุนให้คุณเป็นบุคคลธรรมดาต่อไปเลย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนมาเป็นนิติบุคคลนะคะไม่ใช่แค่เม็ดเงินภาษีเท่านั้นที่เสียแตกต่างกันนะคะคุณยังต้องเสียค่าทำบัญชีต้องจ้างนักบัญชีมาทำบัญชีอีกนะคะเสียค่าสอบบัญชีอีกแล้วมีเรื่องวุ่นวายในการจัดเก็บเอกสารตามมาอีกค่ะ
ครับ มีเรื่องปวดหัวจำนวนมากในเรื่องของการจัดทำบัญชีและเอกสารต่างๆ
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะและทั้งนี้การที่คุณบอกว่าคุณมีรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 25,000 บาทต่อเดือนนั้นคุณต้องกลับไปดูนะคะว่าคุณสามารถเอาค่าใช้จ่ายนั้นมาหักได้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดคุณเป็น 40 วงเล็บ 2 คุณจะหักค่าใช้จ่ายตามจริงเหมือนที่คุณเก็บบิลไม่ได้คุณต้องเหมา 50% ไม่เกิน 100,000 แต่ถ้าเกิดคุณเป็น
ครับ
40 วงเล็บ 8 คุณถึงจะสามารถเก็บบิลจริงได้เอามาหักแล้วมันถึงเหลือ 25,000 25,000 บาทต่อเดือนนะคะ
ซึ่งตรงนี้อาจารย์เจี๊ยบก็ไม่มีความแน่ใจเพราะรายได้คุณได้เราพอเข้าใจแล้วคุณไปบอกหักค่าใช้จ่ายเราไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายที่คุณหักกับรายได้ที่คุณมีอ่ะคุณหักค่าใช้จ่ายตามจริงหรือคุณหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วคุณเหมากี่บาท
ค่ะแต่คิดว่าผู้ถามน่าจะถามหักให้จ่ายตามจริงมากกว่าค่ะและอย่าลืมนะคะการหักค่าใช้จ่ายตามจริงนั้นหากเป็น40วงเล็บ8ต้องใช้เกณฑ์ของสรรพากรเท่านั้นว่าบิลใบไหนที่สรรพากรยอมรับแบบไหนที่สรรพากรไม่ยอมรับไม่ใช่ทุกบิลที่ผู้ประกอบการเก็บมาจะเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีอากรได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเลือกเป็นการเหมา
อ๋อไม่ดูบิลเลยค่ะ
โอเค